สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเกม Iruna เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้วเราก็ไปพ่ายแพ้ให้กับบอสเบลอาร์ตมา ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาเปิดสถานที่เวลของแต่ละช่วงเลเวลกันค่ะ ที่พวกเราคิดว่าเป็นแบบที่ตีง่ายแล้วก็ได้ EXP ไวที่สุดค่ะ สถานที่แรกนะคะนั่นก็คือถ้ำสเกลหรือว่าถ้ำที่ถูกลืมชั้นแรกค่ะ ใน map นี้นะคะแนะนำว่าฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล 25 จนถึง 38 เลย ในชั้นนี้นะคะสามารถตีได้ทุกตัวเลยค่ะ เพราะว่าได้ EXP ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็เลือดมอนใน map นี้นะคะ ก็ใกล้เคียงกันด้วยค่ะ หลังจากที่เลเวล 38 แล้วนะคะ พวกเราแนะนำว่าให้วาร์ปไปหมู่บ้านดิวก่อนค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อวัคซีนพิษไว้ประมาณ 3-5 ขวดนะคะ แล้วก็เดินกลับไปที่ถ้ำโลโคโค่ค่ะ สถานที่ที่ 2 นะคะ เราก็จะใช้ฟาร์มตั้งแต่เลเวล 38 จนถึง 44 เลยค่ะ โดยเราจะตีค้างคาวที่ถ้ำโลโคโค่ชั้นแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะมี 2 จุดนะคะ ก็คือค้างคาวเลเวล 39 ตรงหน้า map เลยค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปอีกก็จะเป็นค้างคาวเลเวล 41 ค่ะ แนะนำให้ตีค้างคาวเลเวล 39 ก่อนจนตัวเรามีเลเวลประมาณ 40 นะคะ แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปตีค้างคาวเลเวล 41 ข้างในจนเราแบบมีเลเวลประมาณ 44 ค่ะ สถานที่ที่ 3 นะคะ พอเราเลเวล 44 ให้เดินชนแท่นวาร์ปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไปถึงชั้น 2 เพื่อไปตีงูเลเวล 46 ค่ะ ตรงนี้นะคะ พวกเราแนะนำให้กดวัคซีนพิษด้วยนะคะ เพื่อที่จะกันพิษจากงูนะคะ แบบนี้เราก็สามารถเก็บเลเวลได้จนถึงเลเวล 48 เลยค่ะ สถานที่ที่ 4 นะคะ ก็คือ map เต่าไฟถ้ำลาวา แนะนำให้ตีเต่าไฟเลเวล 49 จนเราแบบมีเลเวล 50 นะคะ แล้วก็เดินลงไปชั้น 2 ไปตีเต่าไฟเลเวล 52 จนเรามีเลเวล 55 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำ quest skill ให้หมดทั้ง 3 quest ก่อนนะคะ quest skill ที่เราได้ให้ไปรับมาใน EP ที่ 1 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัว i ไว้ให้นะคะ หลังจากทำ quest skill เสร็จแล้วนะคะ ให้เปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทฝึกหัดค่ะ จะได้ตีมอนใน map ต่อไปได้แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมากๆจาก skill Ice Spear นะคะ เดี๋ยวการทำ quest skill กับการเปลี่ยนอาชีพนะคะ เราจะทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะสถานที่ที่ 5 หรือว่า map ปาไฟค่ะ ก็จะอยู่ใน map หน้าบอสเบลอาร์ตเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถฟาร์มยาวๆได้จนถึงเลเวล 70-76 ได้เลยค่ะ แต่ว่าพวกเราคิดว่า เลเวล 71 อะเราคิดว่าเราเดิน quest ต่อไปได้แล้วนะ เราก็เลยคิดว่าพอแค่นี้ค่ะ อ้อแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ นั่นก็คือเป็น mini boss นะคะเลเวล 68 ชื่อว่าวามมูดอยู่ค่ะ แนะนำว่าถ้ามาคนเดียวเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะค่ะ แต่ถ้าใครมาเป็นตี้นะคะ แนะนำว่าตีเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาส drop เกราะลาวาด้วยนะคะ สำหรับพวกเราแล้วคิดว่า ชุดของเกาะลาวาเป็นชุดที่สวยมากเลยนะ โอเคค่ะสำหรับพวกเรานะคะก็คิดว่าเวลเท่านี้เพียงพอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสเบลอาร์ตกันเลยค่ะ